เป็นคนโสดหรือมีแฟนอยู่แล้ว ลักษณะการใช้วัตถุมงคล ที่คนโสดใช้กับคนที่มีแฟนใช้เนี่ย มันจะมีข้อที่เหมือนกันข้อหนึ่งคือทำให้ตัวเองมีเสน่ห์แน่นอน จะมีเสน่ห์บุคคลทั่วไปหรือมีเสน่ห์เฉพาะกับแฟนก็ย่อมมีเสน่ห์ แต่ข้อแตกต่างอีกข้อหนึ่งคือ ถ้าหากเป็นคนโสดใช้วัตถุมงคลที่มีเสน่ห์แรงกับบุคคลรอบข้าง ย่อมส่งผลกับทุกๆคนดังนั้นถ้าใครนะ ที่เข้ามาหาอาจารย์แล้วบอกว่าตัวเองเป็นโสด อยากมีเสน่ห์แรงเพื่อที่ตัวเองอ่ะ จะได้มีคนเข้ามาสนใจ แล้วเราจะได้เป็นผู้เลือก หนึ่งในคนที่สนใจเราเราจะเลือกเป็นแฟนหนึ่งคนลักษณะอย่างนี้แสดงว่าต้องการวัตถุมงคลที่ทำให้ตัวเองเนี่ยพูดง่ายๆเป็นที่หมายตาเออมีเสน่ห์แรง แบบนี้จะแนะนำนะให้ใช้ ตะกรุด โยนีอาถรรพ์ตะกรุดโยนีอาถรรพ์เนี่ยบางทีอาจารย์เรียกง่ายว่าตะกรุดแม่โยนีคือตะกรุดที่จานยัน ลักษณะของยันราคะทำให้มีเสน่ห์ อันนี้เป็นลักษณะตะกรุดที่อาจารย์พันขึ้นมาเป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวในโลกเลยนะ เออตะกรุดโยนีนั้นใครที่ได้ ครอบครองแล้วจะชื่อว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์แรงเหลือเกิน ใครที่เป็นคนโสดนะก็เน้นอยากมีเสน่ห์แรงๆเลยนะ ใช้ตะกรุดโยนีนี้จะพกพาไว้ที่ไหนก็ได้เอาไว้ใกล้ๆตัว เหมือนเรามีอาวุธแรงๆอ่ะ ก็จะทำให้พลังของเสน่ห์เนี่ยกระจายไปรอบด้าน จำไว้นะนี่คือตะกรุดโยนีจำง่ายๆนะนี่คือสำหรับคนโสดที่อยากมีเสน่ห์แรง ทีนี้มาถึงคนที่มีแฟนแล้ว คนที่มีแฟนแล้วเนี่ย ถ้าหากว่า คบกันมาจะนานเท่าไหร่ก็แล้วแต่ มีความรู้สึกว่าความรักจืดจางลง เราสังเกตไหม เวลาที่ความรักจืดจางลง พฤติกรรมของคนรักเนี่ยจะเปลี่ยนไป พฤติกรรมคนรักก็จะเหมือนกับ ใส่ใจเราน้อยลง คิดถึงเราน้อยลง สื่อสารพูดคุยกับเราน้อยลง แล้วก็เริ่มที่จะมีใจที่ออกห่าง ไปสนใจคนอื่นมากขึ้นคุยกับคนอื่นมากขึ้นจนสุดท้ายปลายทางอ่ะ ไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่น จะลึกซึ้งขั้นไหนก็แล้วแต่ว่ากันไปตามลำดับความผูกพัน ก็เหมือนตอนที่มาผูกพันเราใหม่ๆนั่นแหละดังนั้น แก้ปัญหาให้ตรงจุด เรื่องของความรักความซื่อสัตย์ต้องมี วิธีการนะที่จะทำให้มีความรักความซื่อสัตย์ ให้เราเนี่ยนะ ใช้วัตถุมงคลที่ทำให้จิตใจของคนรักนะรักแล้วก็ซื่อสัตย์ ตำราท่านว่าคาถานี้เรียกว่าคาถาเสน่ห์หน้าหมาความหมายก็คือคาถาที่เขียนลงในตะกรุดเสน่ห์หน้าหมานี้นะ ทำให้คนที่เป็นคนรักของเรานะรักแล้วก็ซื่อสัตย์เหมือนหมารักนายเลย นี่แหละ ตะกรุดเสน่ห์หน้าหมาซึ่งเป็นลักษณะของตะกรุดพิเศษที่ใช้คาถาโดยเฉพาะวิธีการใช้เคล็ดลับเดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำให้เมื่อบูชาอีกครั้ง ส่วนใคร ที่คนรักถลำลึกถึงขนาดใจออกห่างแล้วไปมีคนอื่นถึงขั้นจริงจัง ก็ต้องจัดการให้คนที่เป็นคนอื่นมือที่สามนั้นนะออกไปจากชีวิต ลักษณะนี้อาจารย์จะใช้ลักษณะตะกรุดที่เรียกว่าตะกรุดทลายชู้ จริงๆก็คือตะกรุดเสน่ห์หน้าหมาดอกครูเนี่ยแหละ ตะกรุดทลายชู้เนี่ยจะมีมวลสารสำคัญหลายๆอย่างที่ทำให้ ดีดเอานะผลักไสไล่ส่งมือที่สามให้ออกไปจากจิตใจของคนรักเรา และทำให้คนรักเรานั้นนะมีจิตใจที่ วนแล้วก็กลับแล้วก็หวนคืนกลับมาหาเรา นับว่าเป็นตะกรุดเสน่ห์ที่ใช้เรียกจิตเรียกใจคนรัก และ ผลักดันมือที่สามออกไปได้แรงที่สุด นี่คือคำแนะนำสำหรับคนที่ มีประเด็นในเรื่องของความรัก ถ้าคนโสดนะ คนที่มีแฟนอยากใช้ตะกรุดระดับไหนนะ ก็ติดต่อเข้ามาแล้วอาจารย์จะทำการปลุกเสกให้เป็นรายบุคคลอีกครั้งเมื่อบูชา